เป็นผลฟุตบอลทัวร์นาเมนต์สี่เส้ารายการเนชั่นส์คัพ 2016 ที่สนามฮังเจบัตสเตเดียมเมืองมะละกาที่มาเลเซียเนี่ยแหละครับ นัดแรกขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน 21 ปี เอาชนะเวียดนามไปได้ 2-0 นะครับ จากการทำประตูของณัฐวุฒิสมบัติโยธานาทีที่ 6 แล้วก็ฟรีคิกของประวีตันทเตมีนาทีที่ 72 นะครับ ผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศกับผู้ชนะระหว่างเจ้าเป็นมาเลเซียเพราะว่ามาเลเซียเนี่ยแข็งแรงจากเรานะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ผลก็เป็นมาเลเซียชนะสิงคโปร์ 3-0 นะครับ ไปเจอเจ้าภาพเลย หลังเกมในโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะคะนะครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนซึ่งเป็นอดีตนักเตะทีมชาติได้บอกว่าทีมไทยยังเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานนะครับ
อืม
ส่วนหนึ่งมาจากสภาพสนามด้วย แต่ก็ถือว่าพอใจที่ชนะมาได้นะครับ รอบชิงเนี่ยอยากเจอกับเจ้าภาพมาเลเซียก็ได้สมใจแล้วนะครับโค้ชโย่งครับ
น่าได้เจอแน่ๆละ
แล้วก็อยากให้เด็กเนี่ยเจอกับสภาพความกดดันที่เล่นในบ้านเขาเนี่ยนะฮะ
ครับ
เนื่องจากถ้าจะก้าวไปเป็นแชมป์ซีเกมต้องเกริ่นก่อน
อืม
ชุดนี้เขาจะเตรียมไว้ไป เล่นซีเกมที่มาเลเซีย
อ๋อ
อ๋อ
หนหน้านะครับ ก็ต้องผ่านการกดดันให้ได้นะ ส่วนนี้นะครับคุณเดียวัฒนยาวงโอภาสีผู้จัดการทีมชุด U21 ปีคนสวย แต่น้อยกว่าคุณลลิตา
ครับ
โอ้ย
นะครับ ก็รู้สึกพอใจที่นักเตะสามารถ
เดี๋ยวเลี้ยงข้าว
ใจเย็น
ต้องมีสักนิดหนึ่งนะ
นี่นะครับ คุณเดียบอกว่าพอใจที่นักเตะเก็บชัยชนะได้นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าก็ต้องปรับอีกหลายเรื่องโดยเฉพาะสภาพร่างกายเนี่ย อย่างไรก็ตามก็ขอบคุณแฟนบอลชาวไทยทุกคนที่ส่งใจมาเชียร์นักเตะชุดนี้
อืม ค่ะ
แล้วก็คุณเดียมอบเงินอัดฉีดให้นักเตะ 200,000 บาทด้วยนะครับ และถ้าคว้าแชมป์จะมอบให้อีก 300,000 บาท รวมเป็น 500,000 บาทด้วยนะครับ
ครับ